บัดนี้ ละพ่อเฒ่า เอ้ยเพิ่นว่าอันว่าเขาและน้ำเป็นกอง เลี้ยงชีวิตนั่นแหละนะอันว่าเงินคำแก้วเป็นของเงินที่หายากทั้งยามเจ็บยามกาย อย่าใจเย็นสิลำบากละขันเสียน้อยสิเสียยากเสียมากเสียง่ายแท้ให้เล่สิ่งเจ้าเบื้องต้น พ่อเฒ่า เอ้ยยามมีหนาวต้องมีหอน ยามมีหมอนต้องมีนวล เอาคันมีบาปต้องมีบุญมืดแล้วมีบอนแจงเวียนเก่าเจ้าเปลี่ยนแปลง มีของปลอมก็ย่อมมีดอกของแท้ของจริงมาแก่ซอยมีหมูหอยก็ย่อมมีดอกหมูเกียหอยแก่หอมมากหอย ยามเมื่อลูกอ่อนน้อยเกิดป่วยโลคา เจ้าบิดาไปมันดา ต้องหาวิธี แก้ พ่อเฒ่าเอ้ยมวลโลกภัยทั้งหลายแลนะต้องมียารักษาถูกเน้น แต่ปากเกิกพ่อแบ่งก็ยังหัวเจ้าเด้ง เจ้าสิแพงสลือเท่าประสาวาเงินทองของนอกกายบ่คงทนถ้าบ่ตายคง ได้ ลูกนั้นคือนอดวงใจหากคือแต่งแพงคือแก้ว แทนเนี้ยวดอกแทนโคนนะ บ้านมาคอยแลเจ้า ตายแนวลูกสิ เจ้าบ่สั่งเบิ่งบ่หนักจังหมื่นพันกิโลสั่งสิเอาแต่ใจตรง เจ้าปาน นี่ที่โนเปิ้นว่าความมือเยาวแต่ตาสั่นคนเกิดโดนในหัวงอกนะบาดไฟหายจึงล้อมคอคนสวยย้อนรอบ่เคยพ่อบ่นายลาย บาลูกตายจึงเอา เสียงโหยไปฟังพ่อเต่าเอ้ยหรือเจ้าสังบุตตาอยากให้ตายแต่โดนพูน ลูกตน ลูกตนเองมาตาคุณทาลีลาง เมียนี่หมดปัญญาพอ เจ้าบานำ ลูกแม่เอ้ยบอกคือพอดอกผู้อื่นแม่นี่ปากบ่ได้ อยากว่าเจ้าให้สวงเศร้า แต่ยังแม่ข้าดอกพ่อเจ้าแม่นางเจ้าทรมานแม่สงสารลูกคำแพงแต่พอเธอนั้นเป็นบ้า เมาเงินตากว่าของเขาเมาสมบัติก็เมาซาเมาบ้าบ้าไปตัวนะสูงสันเนนอตุนหัวพ่อเจ้ากำห่อแบ่งแพงไว้แต่ผู้เดียว นะเหนียวมีพอกินเหนียวจากเสร็จจังไหนเดียวเมนี่หมดเปียวหนทาง วิธีทั้งสิแก่ต่างนะหาชีวิตโลกอับปางรับรองแม่ต้องแย่งเสียดายแท้ พอ บ่เลนั่นละนะ ลุงข้า โอ้ นอ บัดนี้ ลาเจริญพร นอตอน ต้น ลาสาธุชนผู้ฟังเทศ สาธุเอตสิแจ้งนะแสดงก่อนต่อ ผู้ฟัง ละโยมทั้งหลายก็มีใจต่อต่างอยากฟังเรื่องกันทำมนต์ อยากฟังการวิจันจนะว่าแจกแจงนะให้ใส่ แจ้ง ละ องค์แสดงทั้งสามนาตั้งใจมาอย่างเต็มที่นะนำผลงานนะพ่อกวี ผู้ลิขิตดอกเขตแต้มมาเพื่อเยี่ยมไม่แจ่มข่าว นะ ในมือนี้ เจ้าลานทั้งสามองค์มามือนี้ละบ่ได้ท่าดอกแป้งนะแนวประเทศบ่แม่ลำ นะข้ามาจำสัญญาสินแม่นบ่มีนะเจ้าพ่อ น้อย นะ พ่อบุญมาเอ้ยเจ้าสิใส่ไข่หลายหรือสิใส่ไข่น้อย นะก็ตามใจแต่สิใส่ขันใส่หลายบ่เครียดซ้ำขันใส่น้อยจากจังได้ อันนี้ขอกหยอกเจ้าเล่นลองใจเจ้าเบิ่งนะมันสิเย็นจังน้ำเลยสิฮ้อนว่าจังไฟว่าจังไฟ นะ เอาละในดอกตอน นี้ ขอเชิญ ดวงวิญญาณคุณแม่ดอกจัน นายบอนโชลพัน สุลขันเอ้ยมากินปลามากินข้าว โภชนังที่คุณพ่อบุญมาพร้อมลูกหลานได้ตกแต่งแล้วจึงเยียงโซฟานะสวรรค์น้องนะเจ้าหลวงบุญ นะ หูอยู่ดอกว่าผู้ตายเสียบ่ฝืนคืนมานั่งฟังธรรม คืนมาทำกองบุญว่าดังเฮาวันนี้นะแม่ดอกจันเอ้ยตายเป็นผีนี้ไปแล้วเหลือแต่ดวงวิญญาณ เมื่อลับลูว่าน้ำ โอ้ยว่าคุณพ่อบุญมาพร้อมลูกหลานญาติพี่น้องโยบาน ทำบุญสั่งว่าทรงงาน มีทั้งเสื้อและผ้านะเครื่องอยู่ดอกเหนียวกินมีอาหารหวานข้าวโคโซเนียวเพิ่นหาไว้ นะหรือเจ้ามาบ่ท่านใดใส่นี่เก่าบ่ท่านบางบนจงเป็นหนทาง มาซอยสู่น้ำอยู่ นะดวงวิญญาณตกใต้บนแลนน้ำเฟือดวงวิญญาณเจ้าตกเหนือให้บนแลนน้ำคำนะโยมพี่บ้านจับเจ้าลงในหม้อนะบ่มีทาง สิเที่ยวใต้บนจงเป็นปัจจัย นะ เขาอภัยเจ้าแล้วมาตอนว่าสัวเขา นะว่ามาเด้อ ว่ามาเด้ งดวงวิญญาณคุณแม่ดอกจันสุลขันในบอนสุลขันเอ้ยมาถึงเฮือนที่เคยเกิน อย่ายืนเว้นไปทางอื่น ในมือนี้คุณพ่อบุญมาพร้อมลูกหลานญาติพี่น้องผู้เพิ่นมาฟังเทศเพิ่นหลีกทางให้เจ้าเลี้ยวอย่ายืนนิ่งเจ้าอยู่ไกล ละหยาบเข้ามาใกล้ๆมาอยู่ในเฮือนญาติกาวงวานเพิ่นนั่งคอยอยู่ทางนี้ เอาละในตอนนี้ดวงวิญญาณคุณแม่ดอกจันสุรขันในบ่อนสุรขันคงสิมาดอกถึงแล้วกองบุญคือว่าน้อยโยมหนอเอาละนะซ้ำนี้ให้ตีของ ละว่าลามขวัญนั่นละนะ ว่าน้อง เอาละในดอกตอนนี้นะบุตรดอกเควี อันความมักลูกน้อย เปรียบเหมือนเสือกดอกผูกคอน พ่อแม่เพียงเพียงนักว่าดังตาดอกสองการ คิดน้ำเมียนดอกน้ำซอยเงินคำอันลำคานะบ่ต้องห่วงลูกบุตรตาย่านแต่ลูกเล่นของเขาให้เก้าสี และคำว่าลูกลูกนี่ก็มีอยู่ตั้งหลายอันหนึ่งลูกบ่ได้เขาทำมาคืนเฮือนเจ้าลงได้เจ้าอยากคือลูกบันได ดอกเนื้อลาน หาลังเธอดอกลังทิ้ง ตีนเขาเหยียบขี้ไก่เจ้าทำสัวดอกลงไปมีแต่คนเสียบยามเติมซ้ำนะเติมทวี ลูกขี้ก็ว่านี่ดีแต่ว่าแขนวัวว่าอย่างดีเอาแขนควายบ่อนไปดอกแขน สร้าง ลูกพวงลังเป็นดังกองไปแด่ฟังกระชมชอบสมแต่คอดอกมูสร้างหัวควายนั้นเพิ่นบอกเขต ลูกที่กาดดอกที่เห็นพ่อกับแม่ดอกมันดานะหากเหม็นมาดอกสุนัขว่าตะยิงดอกฟันแก้ว นอกจากลูกดีแล้วว่าคำเอ้ยอย่าเป็นหลอกบอกไปแม่บอกดีเลิกพ่อแม่สิกี่ลายสิเสียเสื้อเจ้าสารใจ นะธรรมดาฟุ้งหมูช้างคนชะโลต้องตัวใหญ่แนวได้เกิดประโยชน์ดี แนวได้มีประโยชน์ย้อนตัวเจ้าจึงคอยทำ นะแนวได้คนเสียบยามซ้ำตืมวงตะกูลทุนหัวเอ่ยคำแพงหมื่นกิโลให้ไกลเวียนเห็นคนคู่รู้จักวายเห็นคนให้รู้จักบอบเห็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอย่าแข่งถือเจ้าดังตอน พ่อแม่อื่นรู้จักครับรู้จักภูมิรู้จักล้มไว้จ่าให้มวนหูดอกชาวบ้านรู้จักการงานสั่งขยันทำช่วยพ่อแม่ญาติพี่น้องมาแวะให้รู้จักรับตอนเรียนรู้อ่านวิจารณ์ เฮาอยู่ร่วมดอกเพื่อนบ้านจงส่งข้อคณะโฟงนะเฮือนตามนี่ล่ะคือเฮือนหลวงเฮือนสูงนี่ล่ะคือเฮือนป่าน เอาหรืออายเจ้าเวนั่นแล้วญาเต่าแก่พวกผู้เฒ่าสอนเจ้าให้เจอเอา เจ้าอย่าคือดอกพ่อเจ้าทั้งขี้ทีกับเหมือนเมืองเอาแต่งานเจ้าของเองผู้อื่นลือบ่เคย ว้าว นะเมื่อวานนี้ไทยบ้านอื่นเขาลดมาดอกขอเขาเข้ามาขอเฮือนเฮาพอจะอุบมาใส่ ไปมาเฮือนเล่าลดสังไปมาแวเล่ากนาบดเบืองบอกเคยยิ้มใส่ผู้ใด นะแต่ผ้าขาดเล่ายังเก็บไปเสียงไว้ไปกันนายดอกสังลา เขากินบ่เต็มพุงจงไว้ขายปวดหลาย ห คนสิดมให้ตายคือกันกับพ่อเจ้าจงอำจำเอาที่คำเว้าที่แม่ว่านะโปรดจงเสือดอกมันดา แม่ได้สอนลูกน้อยให้จำไว้ นะสายมนุนา ว่า น้อง